ก็สวัสดีนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพามารับชมเป็นระบบโซล่าเซลล์บ้านนอกนะครับผมที่ผมได้ทำการสั่งซื้อนะครับซื้อมาติดตั้งกันเองนะผม อันนี้ก็จะเป็นแบตลิเธียมนะครับผม แบตลิเธียมจำนวน 2 ลูกนะครับลูกละ 75 แอมป์ 24 โวลต์ 75 แอมป์ 2 ลูกนะครับเอามาต่อขนานกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะผมข้างล่างนี่คือเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ ตัวหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับอันนี้ขนาด 1.6 กิโลนะครับ ก็ใช้แปลงไฟจากแบตเตอรี่นะครับผมเป็นไฟบ้านนะครับ สายไฟก็จะอาจจะทำไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่า แค่ลองใช้ก่อนนะครับก็ยังอาจจะไม่เข้าที่เข้าทางนะผม อันนี้ก็จะมีเป็นตัว ATS เอาไว้ด้วยนะผม เพื่อไว้เวลาสับไฟนะผมอย่างเช่นไฟหมดหรือว่ามีการ overload นะครับของตัว Shino Timer ก็จะตัดสลับไปที่ตรงไฟบ้านนะครับผม สำหรับราคาของแบตเตอรี่นะผมแบตเตอรี่ตรงนี้ขนาด 24 โวลต์ 75 แอมป์ 2 ลูก ลูกละ 12,000 นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะผมประมาณ 6,000 กว่าบาทนะผมเป็นอินเวอร์เตอร์แบบตัวหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับก็ charger MPPT ตัวนี้ก็ 2,000 กว่าบาท ATS ตัวนี้ก็ประมาณ 500-600 นะผมประมาณนี้แหละเป็นตัวสับไฟนะผม สลับจากไฟบ้านเป็นใช้ไฟโซลาร์เซลล์แต่คือเราใช้ไฟหลักเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีเป็นชุดกันฟ้าผ่าเบรกเกอร์นะครับแล้วก็มีเป็นเบรกเกอร์ตัวใหญ่หน่อยนะครับเอาไว้คั่นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับผมแล้วก็มีตัว Shino Timer เอาไว้ตัดกระแส overload นะครับจากการทำงานเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะครับผม ซึ่งไม่ให้อินเวอร์เตอร์ของเราเสียหายนะครับก็จะตัดสลับไปเป็นไฟบ้านนะครับผม แล้วถ้าอย่างบางทีที่ว่า ไฟนะครับผมไฟจากแบตเตอรี่หมดตัว ATS ตัวนี้นะผมก็จะทำหน้าที่สลับไฟนะครับสลับไฟจากตรงแบตเตอรี่ที่เราใช้โซลาร์เซลล์ชาร์จสลับไปเป็นไฟบ้านนะครับก็มีการต่อ ไฟเข้าเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัว ATS ของเราก็จะทำหน้าที่สลับไฟ ให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับชุดโซลาร์เซลล์ที่ว่าติดตั้งกันเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม